หากเพื่อนๆต้องการที่จะ on เกมเพื่อเอาไอเทมฟรีประจำเดือน แต่ไม่มีเวลา on เองนะครับ ทางเราเพจ Mad Game รับออนไลน์ประจำเดือน รับล็อกอินกิจกรรมวันหยุดทุกอาทิตย์เลย หรือยังมีบริการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหา วี ไอ พี หามีดทอง ปั๊มเวลปืน หรือล่าไอเทมถาวรในโหมด Creation ทั้งหมดเลยครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Mad Game นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อมาดู stream ลงงานหรือคุยกันทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เกม XSHOT อีกเช่นเคยนะครับ ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยก็เจอบั๊กแล้วครับ เออเมื่อใส่กับชุดเซตนี้นะครับแต่เสียงจะบั๊กลงมาอยู่ข้างล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในห้องไปหรือเปล่านะ แต่ณตอนนี้ตรงนี้เป็นครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงิน สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รอบนี้นะครับ ว่าจะได้เป็นอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีปีกที่ถาวรครับ ปีกชุดแล้วก็ เอ่อปืนครับผม แล้วก็กล่อง ห้าร้อย นะครับ เมื่อเติมครบ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และเติมต่อไปอีกเรื่อยๆ ทุกๆครั้งที่เติม ห้าร้อย เนี่ยจะได้กล่องนี้มานะครับ แล้วก็จะมีโอกาสสุ่มได้สัตว์เลี้ยง แปด ดาวที่ผมทำคลิปรีวิวไปเนาะ ก็ถ้าดวงดีก็อาจจะได้นะครับ ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องหลอมนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นก็เอาไปคูณเองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับ แล้วก็ระหว่างเติมเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ เอาไว้หลอมปืนไออันนี้ถาวรครับ อันนี้ครับ ปืนเนี่ยเนี่ยซอลิงเนี่ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสองปืนนี้นะครับ ปืนลาฟาเอลแบบใหม่แล้วก็ซอลิงครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ แล้วก็ไปลุยกันในห้อง team deathmatch ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้อง team deathmatch เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาลองรีวิวปืนให้ดูนะครับ เราต้องบอกก่อนว่า patch ที่อัพมารอบนี้คือมีบั๊กเยอะมากนะครับ ก็บั๊กแรกที่จะโชว์ให้ดูก็คือ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ปกติผมจะใช้ปืน Flashpoint ไม่ก็ เอ เอฟ ปืน เอ เอฟ อะครับ เออลูกโม่อะไรนั่นนะ ที่เอาไว้บั๊กกระสุนใช่ไหมฮะ นี่นะครับ ปืนนี้จะไว้บั๊กกระสุนครับ เวลาเราถือปืนนี้แล้วทิ้ง เก็บปืนมายิง ปกติกระสุนมันจะรีให้เองนะครับ แต่ว่าปืนนี้ไม่รีนะครับ แน่นอนว่าไม่ได้เป็นแค่ปืนนี้นะครับ ปืนซอลิงก็เป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ปืนนี้ก็เป็นนะครับ ไม่รีกระสุนนะครับ แล้วก็อันดับที่สองก็คือปืนเนี้ยสามารถเอาไปลงในห้องห้องมีดได้ทุกห้องอะครับ คือเหมือนมันเอาบั๊กเข้าไปเล่นได้ทุกโหมดทุกห้องเลยนะ ที่มันแบบสมมุติว่า เออห้องสไนเงี้ยห้องสไนปกติมันเล่นปืนกลไม่ได้ใช่ปะแต่ไอ้ปืนปืนเนี้ยกับซอลิงแม่งเข้าไปได้เฉยเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราก็มาลอง ยิงกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ปั๊บ หัวเข้าไป หกสิบสี่นะครับ โอเค หัวสองนัดตายนะครับผม อันนี้ผม ใส่ปีกเจาะเกราะอยู่ครับ แต่เดี๋ยวค่อยพูด เอ้ย ไม่ได้ใส่ปีกเจาะเกราะนะ แต่เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนึง ตัวนะครับ ตัวเข้าไปแค่ยี่สิบเก้าครับ มีโอกาสออกสองนัดด้วยนะ รู้สึก โอเค ขอยิงตัวใหม่นะครับ ตัวเข้าไปยี่สิบเก้านะครับ โอเค แล้วมาลองขานะครับ ขาเข้าสามสิบครับ โอเค ผมลืมบอกไปว่าปีกที่ผมใส่อยู่ไม่ใช่ปีกเจาะเกราะนะครับ และทีนี้เราจะมามาดูบั๊กอีกอันหนึ่งของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นปีกเจาะเกราะก่อนนะครับ สักครู่ โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นปีกเจาะเกราะแล้วนะครับ ดูจากผ้าคลุมข้างหลังนะ แล้วแล้วเราจะมาลองยิงอีกรอบนะครับ โอเค เรามาลองยิงใหม่อีกครั้งนะครับ แม่งออกสองนัด เอาใหม่ โอเค เข้าหกสิบสี่เหมือนเดิมครับ แล้วยิงที่ตัวครับ เข้ายี่สิบเก้าเท่าเดิมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าปีกเจาะเกราะใช้กับปืนนี้ไม่ได้ผลนะครับ ทุกปีกเลยนะ อันนี้ก็เข้าสามสิบเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ปืนนี้นะครับ ปืนซอลิงก็เป็นเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการยิงของมันนะครับ แต่ปืนนี้ใช้ปีกเจาะเกราะไม่ได้นะครับ แพทนี้อาจจะบั๊กนะครับ แพทหน้าอาจจะไม่บั๊กนะครับ เรามาดูการยิงของมันนะครับ เราจะลองยิงกดค้างเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้คุมปืนนะ ค่อนข้างเกาะกลุ่มนะครับ ดูสิ ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการยิงแบบหยอดๆนะครับ ปกติปืนทั่วไปยิงประมาณสี่นัดใช่ไหมครับ สี่นัดห้านัดนะครับ เดี๋ยวมาดูปืนนี้นะครับ ปืนนี้ยิงตรงประมาณเจ็ดนัดนะครับ ก็ ก็คือถึงแม้ไม่มีปีกเจาะเกราะ เรายิงชุดหนึ่งก็ตายครับดูนะครับ เนี่ย คือมันตรงแด่วแล้ว ตรงแด่วเลย แม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่เจาะเกราะนะครับ แต่คิดว่าถ้ามันปรับมาใหม่เนี่ย คงจะเกรียนน่าดูนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูปืนต่อไปเลยนะครับ ปืนซอลิงเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เออ ผมใส่ปีกเจาะเกราะให้ด้วยนะ ปืนนี้ก็บั๊กเหมือนกันนะครับ เราลองยิงหัวนะครับ เข้าไปหกสิบสี่เท่ากันครับ สองนัดตายครับผม ยิงตัวครับ ปืนนี้ยิงตัวเข้า สามสิบ ครับ ก็แรงกว่าเมื่อกี้ ปืนเมื่อกี้ damage เดียวนะครับ ลองขาครับ ขา สามสิบ เท่ากันนะครับ นี่คือใส่ปีกเจาะเกราะเลยนะครับผม ปกติถ้าใส่ปีกเจาะเกราะมันต้องเข้าประมาณ สามสิบแปด เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการยิงของมันกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดค้างก่อนเหมือนเดิมนะฮะ ก็ค่อนข้างเกาะกลุ่มเหมือนเดิมนะครับผม แทบจะเหมือนกันเลยนะครับผม แค่เหมือนปืนราฟาเอลจะลั่นลูกเร็วกว่านะครับ ลองลองยิงแบบ เออ ลืมขยับตัวนี่เลย What the fuck? โอเคครับผมก็เมื่อกี้ลืมขยับเมาส์อีกตัวนะครับ ก็เอามายิงใหม่แล้วกันครับ ลองยิงแบบกดค้างไม่คุมนะครับ ก็คือปืนมันก็เกาะกลุ่มเหมือนปืนแรกนะครับ เหมือนราฟาเอลเนาะ แค่รู้สึกว่าอันนี้มันลั่นช้ากว่าหน่อยนึง ลองมายิงแบบเป็นชุดดูนะครับ ก็ ประมาณ ห้า นัดมั้งครับ เกาะกลุ่ม โอเค เอฟเฟกต์ปืนค่อนข้างเท่นะครับ ลองยิงแบบชุดหนึ่งใส่คนฮะ เมื่อกี้โอ้โห ไปหกนัดเลยนะครับ หกนัดตายนะครับ แต่ความเป็นจริงเราลูดอาจจะไม่โดนแบบนี้นะครับ แล้วปืนมันก็ ใส่ปีกเจาะเกราะไม่ได้ครับ ก็เบากว่า แปด damage ก็เห็นผลอยู่นะครับ แต่ก็คิดว่าถ้า patch หน้ามันแก้มาก็อาจจะเกรียนนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดโปรโมชั่นนะครับผม โอเคครับผมก็เราจะมาดูรีวิวชุดคร่าวๆแบบนี้นะครับ พอดีว่าเข้าห้องแชทไม่ได้เฉยเลย เหมือนจะบั๊กอะไรสักอย่าง ก็เลยว่ามาดูในห้องนี้ครับ ก็ขออภัยที่มาถ่ายดูในห้องนี้นะ เพราะเพราะว่าพอเป็นฝั่งตรงข้ามมันสีมันจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าชุดมันก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าตัวผู้หญิงค่อนข้างสวยนะครับ สวยมากๆเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเอฟเฟกต์คร่าวๆของชุดนะครับ โอเค นี่ก็คือเอฟเฟกต์คร่าวๆของชุดนะครับ จะขึ้นให้ดูนะครับ ชุดเซตใส่ร่วมกัน สาม ชิ้นนะครับ โอเคเนาะ ผมจะลองยิงให้ดูนะครับว่ามันฟื้นฟูเลือดเท่าไหร่นะ พอออกจากการต่อสู้นะครับ ผมยิงไปนัดหนึ่งนะครับ ปั๊บ แล้วก็รอดูเลือดที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนจะเพิ่มสองต่อนะครับ เพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ มองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะใส่นะครับ ถ้าจะเอาเอฟเฟกต์แค่นั้นนะ โอเคครับผมในส่วนของชุดก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองปืน Soaring ในโหมด PVE กันดีกว่าครับผม โอเคครับ เราก็มาลอง test ในด่านหมูนะครับ ด่าน PVE นะครับ เห็นไหมครับ ปืนราฟาเอลแม่งกดเลือกได้ในด่านหมูเฉยเลยอะ แล้วก็ Soaring นะครับ ซึ่งไฮไลท์เราจะมาดูที่ Soaring นะครับ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์คลิกขวานะครับ ที่ปล่อย โอ้ยขอไปครับ ที่ปล่อยนกนะครับ ตอนนี้เราหาตัวใหญ่กันนะครับ เราจะได้ปาระเบิดใส่มันนะ โอเค ไม่อยู่ใช่ไหมงั้นผมกดไปแล้วกัน เนี่ยครับ มันจะมีแถบด้านขวานะครับ ขวาล่างแล้วก็กดคลิกขวาครับ มันจะเรียกนกออกมาครับ แล้วก็ฮิลเราด้วยครับ ฮิลทีละสี่นะครับ ดู คลิกขวาก็ประมาณนี้นะครับ damage มันก็ไม่แรงมากนะครับ แต่มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไร ก็เอามาใช้แบบเล่นขำๆได้อยู่อ่ะ เออ เหมือนปืนนกเลยโอ้ยตายเลย ตายแล้วนกก็ยังอยู่นะครับ ดูสิ ก็เข้าๆประมาณนี้นะครับ damage ยิงก็ปกติไม่ได้แรงมากครับ โอเคครับผมงั้นเราไปสรุปคลิปกันนะครับ หลังจากที่เราได้ไปรีวิวไปลอง test ไปลองทำอะไรกันมาบ้างแล้วครับ ก็เราจะมาสรุปคลิปกันสั้นๆนะครับ ก็ไม่สั้นหรอกนะน่าจะยาวอยู่เหมือนกัน ก็ในมุมมองผมเรื่องของโปรโมชั่นนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับ ในมุมมองผมนะ เพราะว่าผมมีปืนราฟาเอลตัวเก่าอยู่แล้วครับ แล้วมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกดอันนี้ให้ดูนะครับ วิธีทำแบบนี้คือกด control แล้วก็ชี้ไปที่ปืนนั้นนะครับ ก็นี่ครับ มันแทบจะเป็นปืนที่ถอด stat ของกันมาเลยนะครับ คุณสมบัติพิเศษเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าไอ้ status นะครับ ของปืนใหม่มันจะแรง สามสิบแปด ยิงเร็ว แปดสิบสอง แล้วก็เอ่อเคลื่อนที่เร็ว เจ็ดสิบ นะครับ ก็ปืนใหม่ๆ มันก็แบบนี้นะครับ กระสุนเพิ่มอีก ห้า นัดด้วย แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ผมก็เลยมองว่าสำหรับผมที่มีราฟาเอลอยู่แล้ว อาจจะไม่เติมเอาปืนนี้นะครับ ราฟาเอลปืนเก่าก็ยิงดีพอสมควรนะครับ ปืนนี้ก็ยิงดีขึ้นไปอีก แต่ในมุมมองผมก็คือผมก็ไม่เอาครับ ไม่เอานะ ความคิดผมนะ ผมอาจผมจะไม่เอาครับ ส่วนคนอื่นๆที่คิดว่าปืนเนี้ยมันดีก็เติมก็ได้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าคุณจะเอาไปใช้เอามันไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้มัน bug กับปีกเจาะเกราะอยู่ ซึ่งก็คือมันจะยิงเข้าแค่ยี่สิบเก้า damage นะครับ ถ้าไปสู้กับปืนอื่นจริงๆอ่ะ ปืนที่ดีกว่ามันก็มีครับ ดับเบิลยู ซี เงี้ยที่เข้า สามสิบแปด เพราะใส่ปีกเจาะเกราะเงี้ยมันก็ย่อมดีกว่านะครับผม แล้วก็ถ้าจะเติมมาเพื่อจะใช้เล่นบั๊กช่วงนี้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็ตามสะดวกเหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กอะแล้ว G เขาบอกว่าในส่วนนี้มันไม่ผิดครับ เอาไปเล่นได้ เพียงแต่ว่าอย่าไปเล่นเกรียนห้องโนก็พอครับ ส่วนใครคิดว่าโปรโมชั่นรอบนี้ถ้าเติมควรเติมเท่าไหร่ดี ในมุมมองผมนะครับ ก็ ผมปกติผมจะแนะนำให้เติมแค่พันหนึ่งอยู่แล้วครับ เพื่อเอาชุดเอาปีกอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยพันสองพันสามเงี้ยหรือว่าจะเติมแค่ห้าร้อยก็ได้นะครับ เอาชิ้นส่วนไอไซลิงเนี่ยมาหลอมเป็นปืนไซลิงถาวรนะครับ ก็เอาไปลงห้อง ห้องที่แม่งเล่นปืนไม่ได้ก็ได้เหมือนกันครับ พวกห้องมีดห้องสไนเงี้ยเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะเน้นเติมเอาที่บั๊กตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำไม่ใช่หรอกครับ ก็เพื่อนคนอื่นที่เขาไม่เติมเขาจะหัวเสียเหมือนกันเมื่อเมื่อมาเจอแบบนี้เนาะ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูกันเองนะครับ ว่าจะเติมหรือไม่เติมนะครับ อันนี้ตามสะดวกนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็คงรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ